Hello students, welcome to Easy Vocabs. สวัสดีค่ะนักเรียนยินดีต้อนรับกลับสู่ Easy Vocabs ก็คือ ช่วงของคำศัพท์ภาษาอังกฤษง่ายๆนะคะ ในวันนี้เราจะมาต่อกันที่คำศัพท์ภาษาอังกฤษคำที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ นะคะ คำแรกค่ะ B A N K bank bank ธนาคาร คำที่สอง B E D bed bed เตียงนอน คำที่สาม B O A R D board board กระดาน B O A T boat boat เรือ B O O T S boots boots รองเท้าหุ้มข้อ หรือหุ้มขา หรือที่เราเรียกกันว่ารองเท้าบูท B O T T L E bottle bottle ขวด B O W L bowl bowl ชาม B U T T E R F L Y butterfly butterfly ผีเสื้อ C A N can can กระป๋อง หรือถ้าเป็นคำกริยาจะแปลว่า สามารถ C A N D Y candy candy ลูกอม หวังว่านักเรียนนะคะจะนำความรู้ที่ได้ไปฝึกฝนบ่อยๆ รับรองว่าเก่งขึ้นอย่างแน่นอน ก่อนจากกันไปอย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่อง YouTube ของคุณครูไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย